สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มายัดไส้นะครับ ในไส้ที่เราหมักไว้แล้ว ก็มีไส้แค่นี้นะครับ ก็ใส่กล้วยเนี่ย แล้วก็มีที่มัด มีกัน มีกรรไกรแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ไม่อยู่แล้วเนี่ยพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ได้กินนี่เลยเอาผมยัดใส่ไปหน่อยนึงได้ง่ายต่อการเอาไส้ใส่ ไส้นี้ก็สวมนะครับ ไส้เราสั่งซื้อมาจากอพอดีสั่งน้องที่อยู่เมืองลีดฟิลด์เอามาให้ ก็ขอบใจน้องเลยโอ้ใส่ใส่ยาก เป็นไส้แท้ครับ ไส้เทียมเคยใส่แล้วมัน มันแตกหรือถ้าเราทำไม่เป็นก็ไม่รู้แต่ว่ามันแตก อาจจะไม่เหมาะสำหรับเรา ยังไม่ฝีมือเท่าไหร่ ก็เลยไส้จริงนี่จะดีเหนียวโอ้โหหมดเวลาเปล่าๆเลย ใส่ไม่เป็นนะใส่ไม่เป็น ใส่ไม่เป็นอยากจะโชย ได้แล้วโอเค แล้วก็ลูดนะครับลูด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 ให้เต็ม นี่เราใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วเหลือก็เก็บไว้ นี่ก็ลูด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  ลูดให้ยาวๆเลย แล้วค่อย ตัด ถ้าทำหมดได้ก็ดี หมดหรือเปล่าเนี่ย ลูดลูด โอ้แน่นแล้ว อืม น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ไม่ต้องใส่บ่อย ลูดครับ ลูดครับลูด ว้าว นี่มันเป็นพลาสติกครับบางคนก็เป็นสแตนเลส บางคนก็ใช้ขวดถ้า เราไม่ได้ซื้ออันนี้ก็ใช้ขวด อ๋อหมดพอดี ที่เราก็มัด ใช้เชือกก็ได้หรือว่า จะ มัด ใช้มือยัดธรรมดาเลยครับ ให้ครับออกมา เสร็จ เสร็จแล้วเราจะใช้ทำเป็น ก้อนใหญ่หน่อย เล็กแล้วเปลืองเปลืองเปลืองไส้ มันมีจริงๆไอ้กรวยนี้มันมีเครื่องหมุน แต่ว่า หมุนไปแล้วมัน บางทีไม่ค่อยออก บางทีมันมีมันมีอะไรนี่มันไปบล็อกเม็ดมันติด ไปติดที่ไอ้เกลียวมันนะ มือยัดนี่เร็ว ใช้ได้เลย ทำทานเองก็ เราไม่ ไม่ต้องคิดมาก ก็เก็บไว้ผึ่งไว้ข้างนอก สัก สองสามวันก็ได้ เปรี้ยวๆหน่อยก็เอาไปแช่แช่ช่องแข็ง เด็กเด็กชอบกินนะเด็กชอบทาน เด็กๆชอบทานกัน ทำอร่อยมากก็ไม่ดีหมดเร็ว <laughs> โอ้ย ที่ตัดเป็นชิ้นสองชิ้นก็ กินคนเดียวนี่สองสามแล้วเด็กกำลังกินกำลัง กำลังชอบ แต่ทำไม่อร่อยก็ เขาก็ไม่ชอบก็ไม่กินอะไร บางทีแม่ไม่ทันได้กินเลยแม่กลับมานี่ แม่หายหายหมดเลย ในตู้เย็นหายหมด เด็กเขา รสชาติแบบไทยๆแต่กินแบบซอสเสร็จฝรั่งก็ก็อีกแบบหนึ่ง รสชาติจะออกหวานๆเรานี่ เน้นแซ่บแซ่บไปก่อน ไม่เผ็ดนะครับ ไม่ใส่พริก ต้อง <coughs> เวลาทานก็ พริกกระเทียม หรือว่าขิง ก็ พอดี แล้วก็ ต้นหอมหรือหอมเนี่ยอร่อย กับกับแก้มแก้มกับ ไส้กรอก นี่ทำรสกลางๆ ไม่รู้ว่าสามชั่วโมงจะหมดหรือเปล่าเนี่ย ใหญ่ ใหญ่หน่อยก็ดี หมดเร็ว ถ้าเป็นไส้เทียมเนี่ย เรายัดเยอะๆไปบางทีมันแตกแตกง่ายมันไม่เหมือนไส้จริง ไส้จริงมันยืดหยุ่นได้ ได้ดี แต่ขนาดนี้ลูก ก็จะเท่าๆกัน สวยงาม สวยงามเลย ซื้อหมูมาก็สั่งที่ร้าน ร้านก็สั่งมาแล้วก็ขอสั่งด้วย หมูก็เป็นพวกบางทีคอหมูนะ ซื้อมาเป็นลัง ลังหนึ่งก็ สี่สิบ มั้ง สามสิบ สี่สิบ ก็จริงๆแล้วก็สั่งแบบนั้นก็ดีมันก็คุ้ม คุ้มกว่าที่เราไปซื้อ ทีละโลสองโลที่ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต เอามาแช่แข็งไว้แล้วก็ สับก็ไม่ได้สับละเอียดนะครับ ไม่ได้เหมือนหมูบด แค่อร่อย เปลืองหน่อยแต่อร่อย กรุบกรุบ แต่นี่มันน่ารู้จะจะแน่นกันไปหรือเปล่า เพราะว่า ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่มัน ปกติจะมีมีมันมีมีหนังมีอะไร คราวนี้ไม่ได้ใส่มันเลย มีแต่มันที่มันติดมากับเนื้อ กันน้อย ปกติ ใส่หนังใส่มันเป็นกะละมัง นี่ก็ลองดูครับ ถ้ามันอร่อยก็ ไม่ต้องใส่ก็อร่อยแล้ว ถ้าไม่อร่อยถึงจะใส่ก็ไม่อร่อย ความอร่อยนี่บางที มันเราก็มา ตั้งมาตรฐานเราก็ไม่ได้หรอกความอร่อย เพราะว่า บางคนเนี่ย เราบอกว่าอันนี้อร่อย แต่ว่าคนอื่นเขาไม่อร่อย เราจะบอกว่าเออไอ้นี่ติดรสอร่อย อันนี้อร่อย อันนี้ไม่อร่อย เราเราอาจจะติดคนเดียว แต่ว่าคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ติดเหมือนเรา เหมือนบางคนชอบกิน กินเนื้อเนี่ย บางคนก็ไม่กินเขาก็ไม่ได้ว่าอร่อย เราจะบอกว่าเนื้ออร่อยที่สุดก็ไม่ได้ หรือใครจะบอกว่าหมูอร่อยที่สุดก็ไม่ได้ เพราะความอร่อยของคนมันไม่ มันไม่ มัน มันเอามาตรฐาน ไม่ได้ มาตรฐานตัวเองไม่ได้ พุทธเจ้าบอกว่าเออ มันแล้วแต่ธาตุใครธาตุมันต้องให้พิจารณา ปัจเจเวกขณะเวลา ฉันอาหารก็ต้องเลือกให้มันถูกกับธาตุขันธ์ตัวเอง หรือว่าถ้ามันชอบก็พิจารณาสักแต่ว่า กินเพื่อ บำรุงธาตุขันธ์เพื่อยังทุกขเวทนา ให้ความเจ็บป่วยมันลดลง ถ้าเราไม่ได้กินไม่ได้ทานมันก็ เจ็บไข้ได้ป่วยไหว ก็ ผิดหลักธรรมหลักวินัยอีก ในโภชเนท่านบอกโภชเนมัตตัญญุตา ไม่ว่าเราฆราวาสญาติโยมหรือว่าพระก็ต้องกินอะไรก็ต้องพิจารณานะ ไม่ใช่ว่าอันนี้เขาว่าอันนี้อร่อยเราก็กินแต่ตามเขาไม่ได้เขาอร่อยเขาแต่ว่า มันไม่ได้ถูกธาตุเรา ไม่ได้ถูกธาตุขันธ์เรากินไปก็เป็นเป็นทุกข์กับตัวเอง บางคนอาจจะชอบป่นปลาน้ำพริกปลาเนี่ย เราคนหนึ่งก็ไม่ชอบนะความอร่อยมันเรา เราจะตีแบบอันนี้อร่อยอะไรมันอร่อยก็ไม่ได้ แล้วแต่ธาตุขันธ์ของแต่ละบุคคล ก็ยัดไปประมาณนี้นะครับจนกว่าจะหมดหม้อครับ ขอบคุณครับที่ ติดตาม